ทางด้านคณะสงฆ์วัดป่าหัวดอนสร้างโครงการตู้แบ่งปัน ปันน้ำใจต้านภัยโควิด -19 ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ ตู้แบ่งปันเป็นอีกจุดหนึ่งตรงข้ามร้านข้าวต้มสันติทางไปสี่แยกเรือนจำจังหวัดอุบลราชธานี โดยทางคณะสงฆ์วัดป่าหัวดอนได้รวมกันสร้างโครงการตู้แบ่งปัน แบ่งปันน้ำใจต้านภัยโควิด -19 นี้ขึ้นมา โดยได้มีการจัดชุดข้าวสารอาหารแห้ง อาหารกระป๋อง น้ำดื่มมาวางไว้ให้ประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นางสาวสุรีพรคืนดีผู้ประสานงานโครงการกล่าวว่า ทางคณะสงฆ์วัดป่าหัวดอนร่วมกับร้านดาวกาแฟ และผู้มีจิตศรัทธาจะทำโครงการตู้แบ่งปันขึ้น เพื่อช่วยเหลือคนที่ลำบากจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยมีผู้ขาดแคลนมาเข้าแถวเพื่อหยิบเอาของไปกิน ขณะเดียวกันก็พบยังมีคนที่พอมีนำของกินน้ำดื่มมาเติมเข้าไปในตู้ ให้ผู้ที่ขาดแคลนมาหยิบเอาไปกินประทังชีวิตซึ่งตู้แบ่งปันนี้เปิดให้ประชาชนตลอดทั้งวัน ให้ประชาชนผู้ที่เดือดร้อนได้เลือกหยิบตามสบาย และหยิบอย่างพอเพียง และสำหรับผู้ที่สนใจจะร่วมทำบุญ สามารถเติมข้าวสารอาหารแห้งได้ตามกำลังศรัทธา
สวัสดีค่ะ โครงการนี้นะคะ ผู้ที่คิดขึ้นมานะคะ ก็คือพระก้องเจ้าวาดวัดป่าหัวดอนนะคะตำบลหัวดอนอำเภอเขื่องในนะคะ ท่านมองเห็นว่าจังหวัดอุบลเนาะก็จะมีแบบว่าคนที่เดือดร้อนนะคะ แล้วก็ไม่มีแบบไม่สามารถที่จะทำงานได้ในช่วงโรคระบาดโควิดนะคะ ท่านก็เลยคิดว่าน่าจะนำตู้นะคะ เป็นตู้แบ่งสุขนะคะ เพื่อที่จะนำสิ่งของนะคะ มาให้ผู้ที่เดือดร้อนนะคะ มารับได้ที่ตู้นี้ แล้วก็ ตู้นี้นะคะ เป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับหมายความว่า คนอื่นที่มีเยอะนะคะ ก็สามารถที่จะเอาสิ่งของนะคะ พวกอาหารข้าวสารอาหารแห้งอะไรมาสามารถ เอามาวางไว้ในตู้นี้นะคะ เพื่อที่จะแบ่งปันให้กับคนที่ไม่มีนะคะ ซึ่งมันทำให้เกิด ความสุขทั้งสองฝ่ายก็คือทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับค่ะ ก็เลยเกิดเป็นตู้แบ่งปันหรือว่าตู้แบ่งสุขค่ะ ให้กับคนที่ไม่มีค่ะ ตอนนี้นะคะโรคระบาดก็ ยังมีอยู่นะคะ ก็อยากให้ดูแลตัวเองใส่หน้ากากนะคะ แล้วก็ล้างมือนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างนะคะ ให้อยู่บ้านนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะค่ะ